สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ที่โกดังสามอีกแล้วนะครับ คันนี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงนะ รถสวยมากนะครับ หลุดจ้องนะ เลยรีบมารีวิว rerun ให้ชมกันอีกสักรอบนึงนะครับ ถึงความสวยงามของคันนี้นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวเนี่ย เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับมีปัญหาอะไรเขาเข้าศูนย์ตลอดประวัติดีประวัติศูนย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับผ่อนนานสูงสุดดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าถูกที่สุดแล้วในย่านนี้นะกรุงเทพมีนบุรีนะครับทำให้ค่างวดของรถคันนี้นะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังมีอยู่นะครับหมดเขต สิ้นปีนี้แล้วนะครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าก็ยังได้นะครับรถทุกคันที่เพชรยนต์นำมานะครับเป็นรถคัดเกรด เอ ทุกคันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับไม่มีกับไมค์กอไม้ไม่มีกับสีไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีตัดต่อตัวถังและที่สำคัญนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยนะด้วยประวัติการ ซื้อขายรถมือสองเนี่ยเปิดมากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับทางเพชรยนต์เปิดมานะตั้งอยู่บนพื้นที่ของตนเองด้วยนะครับ สาขาหนึ่งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมีนบุรีนะครับสามารถมาชมได้ทุกวันเลยนะมีรถให้เลือกมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับรถครอบครัว รถ เอส ยู วี พี พี วี เอ็ม พี วี ต่างๆนะครับมีครบถ้วนครบคันเลยนะครับหารุ่นไหนก็แจ้งได้เลยนะครับหากท่านใดสนใจนะ สนใจคันนี้เห็นแล้วอยู่ต่างจังหวัดอยากได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับหากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองเราก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดูคลิปนี้นะดู กับผมป๊อปเพชรยนต์นะครับเหมือนได้ดูรถด้วยตนเองแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยนะผมพาดูทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำในการออกรถเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ Altis เนี่ยเพชรยนต์เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับยอดขายต่อเดือนนะ สี่สิบห้าสิบ คันได้นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่สวยไม่แพ้กันเลยนะครับเหลี่ยมสันนะด้านหน้าฝากระโปรงนะคมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่สวยมากนะครับกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมสองเส้นนะครับมีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะครับไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะมีไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมให้ด้วยนะครับไฟทั้งสองฝั่งนะสวยใสเลยนะครับไร้ที่ติเลยป้ายทะเบียนเจ็ดกไก่พสำเภาแปดห้าหกสองกรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ กันชนหน้าเนี่ยของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ สีดำเงาๆเลยนะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มมีให้ ฟิล์มประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะสำหรับคันนี้นะครับ พื้นที่ครับแคบไปนิดนึงนะ ผมขออภัยด้วยนะครับ ยืดได้ประมาณนี้นะ ติดรถนะครับ มาดูในส่วนของล้อและยางกันนะครับ แม็กอัลลอย ทูโทนนะ เดิมๆโรงงานแบบนี้นะ แม็กสีเทาปัดหน้าเงารัดด้วยยางดันลอปนะครับ ยางปียี่สิบสามเลยนะ ตัวนี้ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ยางในใหม่มากนะครับ ขอบอาจจะโดนเบียดมานะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ตรงนี้ ยางปียี่สิบสามนะ ดอกยางหนาๆนะครับ นุ่มๆ ร่องยางลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ สภาพดีมากนะ ภายในโครงสร้างตัวถังนะครับ ซีลนะครับ โช้ค สปริงต่างๆเนี่ยเดิมๆเลย ภายในไม่มีรอยผุกร่อนหรือว่าร่องรอยของการเกิดสนิมหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้นะ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะ กระจกทุกบานนะครับ บอกเลยนะ กระจกเนี่ยเป็นตาโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ทุกบานเลยนะ ป้ายภาษีปี หกเจ็ด นะครับ ใช้งานก็ได้อีกยาวๆเลยนะครับ โครเมียมนะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ คมๆเลยนะ งานสีเนี่ย สีเต็มเลย สีสวยนะ ไม่มีลักยิ้ม ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะครับ คิ้วโครเมียมขอบหน้าต่างนะครับ ขอบกระจกต่างๆเนี่ย ไม่มีหัก ไม่มีงอ ไม่มีบุบนะครับ มาดูหลังคาด้านบนนะครับ สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีบุบ ไม่มีบุ๋มนะครับ สวยมาก เงาเงาวับวับแบบนี้เลย นี่ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ได้คันนี้ไปใช้งานนะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาดูโครงสร้างภายในกันนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำ ไม่มีตำหนิ ภายในของเขาเนี่ยจะตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะ มีสีบรอนซ์เงินมาแซมนิดหนึ่งนะครับ ซีลหัวน็อตต่างๆเนี่ยเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขันนะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซอกประตูเสาเอนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในน่าใช้มากนะ คันนี้ได้เป็นสีดำนะครับ ดำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะ นี่ ปีหนึ่งแปดนะครับ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเนี่ยตรงอย่างแน่นอนเนาะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ นี่โครงสร้างต่างๆนะ สะอาดสะอ้านนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบๆนะ สวยๆนะครับ นี่ เม็ดอาร์คครบๆแบบนี้นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คเขาครบทุกเม็ดทุกจุดเนาะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะ แผงประตูต่างๆนะครับ ไม่มีช้ำ ไม่มีตำหนินะ ซีลต่างๆ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะการไขนะ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ กว้างขวางนะ เบาะนะครับ ด้านหลังเนี่ยผู้โดยสารนะนั่งอ่ะเข่าไม่ติดแน่นอน หัวก็ไม่ติดด้านบนนะครับ ไม่ติดเพดานนะ โล่งกว้างมากๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ มาดูเสาซีกันนะครับ เสาซีเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับ ครบๆแบบนี้นะครับ มาดูด้านบนกันนะ ดูเม็ดอาร์คนะ พาดูนะครับ แกะยากมากอย่างแน่นเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบเนาะในจุดที่ต้องมีนะครับ ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ รถสวยนะคันนี้ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกัน ระบบเบรกเนี่ยได้เป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ปลอดภัยมั่นใจทุกระยะการเบรกอย่างแน่นอนนะครับ สีสวยมากนะ เงาวับเลยนะ ไฟนะครับ ด้านหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ต่างๆ ก็มีให้ครบถ้วนนะครับ ไฟทับทิมมีให้สองดวงที่กันชนท้ายนะ ด้านหลังเนี่ยกระจกหลังเขามีไล่ฝ้ามาให้ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะ อยู่ด้านในนะครับ ลำโพงจะมีให้นะครับ คู่หลังนะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบ กุญแจ Smart Keyless Entry นะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากตัวรีโมทตรงนี้เลยนะครับ กดค้างนะ ฝาท้ายเขาก็จะเปิดให้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ มาดูร่องน้ำรางน้ำนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบนะ นี่เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ หากไม่อยู่นะ สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ พรมต่างๆนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีรอยขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ กระจกด้านหลังก็เป็นของ Toyota นะ รางน้ำเม็ดอาร์คครบถ้วนทุกจุดนะครับ มาดูคานด้านหลังกันนะ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับ เม็ดอาร์คก็ยังครบๆนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ นี่ ยางอะไหล่คันนี้ยังไม่มีนะ ยางอะไหล่ยังไม่มี เดี๋ยวให้ทีมช่างจัดหาให้นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปเนาะ มาดูความเดิมของคันนี้นะครับ ข้อดีของการไม่มียางอะไหล่นะ มาดูด้านหลังนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะ อยู่ครบถ้วนนะครับ เม็ดอาร์คคมชัดนะ ไม่มีรอยเจาะนะ รถไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนนะครับ สีนะครับ สีสวยเสมอกันนะ ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่ เมื่อไหร่นะครับ ที่ซีลตัวนี้นะ เป็นสีเดียวกับสีพื้นนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นนะเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ รถไม่เคยจมน้ำนะ ไม่มีสนิมอย่างแน่นอนนะครับ หากรถจมน้ำนะ ดูตามรูน็อตนี้ได้นะครับ หากรถมีน้ำขังอยู่ด้านหลังนะ รูน็อตพวกนี้มันจะเกิดสนิมนะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะ แห้งๆเลยนะครับ คีนๆ ซีลด้านหลังก็ยังสวยอยู่นะครับ ยางอะไหล่เดี๋ยวจัดหาให้นะครับ ให้ทีมช่างจัดหาให้ไม่ต้องเป็นกังวลไปเนาะ หากท่านใดนะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเอง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีรับใช้ติดต่อผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ มาดูเหลี่ยมสันฝั่งขวาฝั่งคนขับกันบ้างนะ คมกริบเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มเลย มาดูโครงสร้างภายในนะครับ ซีลหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะ ประตูเดิมๆนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกต่างๆมีให้ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะ ในส่วนของงานฟิล์มตัวนี้ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เนาะอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งผมได้เลยนะครับ หัวน็อตแก้มหน้าด้านขวาฝั่งคนขับไม่มีแกะไม่มีไขนะ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นี่รถหลุดจองนะคันนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ โครงสร้างคันนี้สวยมากนะครับ มาดูนะครับเม็ดอาร์คนะฝั่งคนขับนะครับ เม็ดอาร์คคมชัดนะ เม็ดอาร์คพวกนี้จะเกิดขึ้นโดย robot โรงงานนะครับ เขาจะเชื่อมตัวถังให้ติดกันนะ ทุกบานประตูนะครับ เวลาแกะรางกระดูกงูออกมาเนี่ยจะต้องมีนะครับ ทุกบานเลยนะครับ เม็ดอาร์คหรือเม็ด spot นะ หากไม่มีเนี่ยรถคันนั้นนะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะ มาดูภายในกันนะครับ ตกแต่งเป็น two-tone นะ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังสีดำเดินด้วยตะเข็บด้ายสีดำเช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะ ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ จากตัวพวงมาลัยฝั่งซ้ายเลยเนาะแอร์แบ็กนี่มีให้ด้วยกันเจ็ดใบนะคันนี้ ระบบเบรกต่างๆเนี่ยโหค่อนข้างครบครันเลย ระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะครับ ปุ่ม Engine Start Stop มีให้นะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มาดูเลขไมล์กันนะสำหรับคันนี้ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันกิโลเมตรนะครับ ด้านบนนะไม่แตกไม่ร้าวนะคอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดนะ วิทยุซีดีเดิมโรงงานนะใช้งานได้ปกตินะครับ ผมขออนุญาตไม่เปิดนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้ แอร์เป็นระบบ manual ปรับได้สี่ระดับช่องชาร์จไฟต่างๆ มีให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลย เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ เกียร์ Shiftronic สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ตบมาฝั่งขวาเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ เข้าได้สบายๆเลยสะดวกสบายต่อการขึ้นเขาลงเขานะในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ อุปกรณ์เก๊ะกลางต่างๆ ก็ใช้งานได้หมดนะครับ อันนี้เป็นใบสคบรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้รถมือเดียวเลยนะครับ ไมล์แสนสองผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำในการออกรถเลยนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเบจเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นฟองน้ำไม่มียุบนะ นั่งกันสบายๆเลยนะครับ รถเนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะ เบาะด้านหลังนะกระเป๋าจิงโจ้มีให้หนึ่งฝั่งนะครับ เก๊กลางมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองที่นะครับ นี่ สองจุดหนึ่ง เอ ตัวนี้สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ เบาะด้านหลังนะ สภาพเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ สวยงามจัดๆเลยนะครับนี่ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกภายในตัวรถนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ รองรับได้สูงสุดถึง อี แปดห้า นะครับ พามาดูเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เครื่องแห้งๆเลย ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะครับเนี่ยสวยๆนะครับ เครื่องแห้งๆ รอย mark สีแต้มสีต่างๆนะของตัวเครื่องยนต์นะครับ mark ตรงๆนะ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ สมบูรณ์มากนะครับหม้อลมปั๊มเบรกนะไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับหม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นนะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับที่ปัดน้ำฝนต่างๆนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะ mark สีแต้มสีเนี่ยชัดเจนนะครับหม้อน้ำเดิมๆนะตัวนี้นะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับคานหน้านะตาปั๊มนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับชัดเจนมากนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมสนิทเลยนะครับแบตเตอรี่ปีหกหกเดือนสิบเอ็ดนะแบตใหม่ๆเลยนะครับไฟเต็มนะตัวนี้นี่ กรองอากาศ Air โฟร์ นะครับกล่อง อี ซี ยู กล่องฟิวส์นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับไฟแท้ไฟเดิมไทโกอิโตะนะครับปั๊ม สาม อาร์ สาม แอล นะห้องเครื่องสีสวยเสมอกันนะครับนี่เม็ดอาร์คหัวน็อตแก้มไม่มีขยับเขยื้อนนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับรถเนี่ยตัดไปได้เลยนะหัวน็อตด้านหน้าไม่มีขยับสักชิ้นเลยนะครับ อุบัติเหตุด้านหน้าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วนฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับอยู่ครบนะ ซีลเนี่ยเล็บจิกเข้านะนิ่มๆนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับตาปั๊มโตโยต้าชัดๆลึกๆแบบนี้นะครับหัวน็อตไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับนี่ ซุ้มล้อเบ้าโช้คเม็ดอาร์คตาปั๊มไฟนะครับนี่ดูได้เลยนะครับ สวยมากนะครับหากท่านใดหารถไว้ใช้งานสักคันนะ Altis เนี่ยเหมาะมากนะครับอึดถึกทนด้วยนะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหากท่านใดสนใจนะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ